สวัสดีครับอยู่กับเกม teamfight Tactics นะฮะอ่ะหยิบมาเป็นซิกครับใกล้มือดีฮะ และไอเทมรอบนี้ครับก็เป็นเสื้อเมื่อกี้ได้มาเป็นธนูน่าจะมีชิ้นเดียวนะฮะ มาดูตัวนะฮะตัวมีทวิต2ตัวนะครับโอเค เน้นๆตัวใกล้จะ2ดาวไปก่อน ส่วนไอเทมรอบนี้ครับไม่มีฮะมีซิกขึ้น2ดาวแล้วนะครับโอเคสงสัยได้เล่นซิกยาวแล้วแหละ Yordle ไหม Yordle ก็นี่ก็ได้ฮะหลังจากพ่ายแพ้การต่อสู้จะได้รับ2ทองนะฮะแล้วก็สุ่มฟรี1ครั้งนะฮะบอกกับ Yordle ดีไม่งั้นก็ Sniper แต่ Sniper นี่มันไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ฮะมันได้มาเป็นภาษาเลยผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่หยิบมาเป็นนี่แล้วกันฮะพ่ายแพ้การต่อสู้ก็จะได้รับสุ่มฟรีแล้วก็ได้ทองนะฮะเอาไว้สุ่มช่วงต้นเกมฮะต้นเกมผมชอบจะแพ้อยู่แล้วนะฮะอ่ะหยิบมาเป็นดาเลียสฮะเตรียมไปบอดี้การ์ดนะครับ แต่ป๊อปปี้ยังไม่มาเลยฮะตอนนี้ได้มานิโคเฮลกับเงินบาทหนึ่งและก็เข็มขัดแม่ไอเทมป้องกันทั้งนั้นเลยนะฮะโอ้โห Yordle ยังไม่ได้เลยเสียเวลามากเลยฮะอยากให้มันออกมาเร็วๆเราจะได้แบบว่าไปหาตัว Yordle ได้เร็วนะครับ ซึ่งดูจากตัวดิมันก็ไม่ได้แค่ Yordle นะมันไปนักประดิษฐ์ก็ได้นะฮะขาดอีกตัวหนึ่งผมก็เตรียมไว้หลายๆแบบนะฮะไม่ได้ตั้งใจจะ Yordle อย่างเดียวครับเผื่อว่ามันไม่มาเราก็ต้องตัดใจนะฮะรอบนี้ครับปล่อยแพ้ไปฮะดีใจมากเลย มาอีก2ตัวครับซิกครับโอ้โห มาแต่ซิกนะป๊อปปี้อะไรอย่างเงี้ยไม่มาเลยนะฮะคอกเมาครับคาสดินก็มานะฮะไปไกลพันก็ได้แต่ไม่ไปวันนี้อยากไปทาง Yordle มากเลยอุตส่าห์หยิบอักเวนมาเอามาแค่คอกเมาฮะเผื่อไปกระสุนแฝด Sniper ฮะและก็เรียบร้อยครับเกรฟ2ดาวซิก2ดาว
I ain't got time to
แปลกๆวันนี้แปลกๆป๊อปปี้มาช้ามากเลยนะฮะรอบนี้ก็เจอกับนักเรียนฮะ Academy ขั้นหนึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะไป Yordle ได้หรือเปล่าฮะไม่งั้นก็ไปชิ้นส่วนนักประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเตรียมไว้หลายๆแบบอยู่ขึ้นอยู่กับว่าตัวจะมาแนวไหนแต่ก็น่าจะเอาซิกเนี่ยฮะเป็นตัวหลักนะครับก็2ดาว2ตัว แล้ว2ดาว2ตัวแล้ว ฮัลโหล อ้าวเน็ตมันล่มอะไรตอนนี้วะเนี่ย2ดาว2ตัวแล้วเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหลน แววไม่ดีแล้วอ่ะมาแล้ว มาแบบโอเคเราไม่ได้ส่งฟรีแล้วเมื่อกี้เราชนะนะฮะ งงเลยไงต่อเนี่ย โอ้ไปแล้วเหรอผมยังมึนอยู่เลยโอ้โหร้านค้าที่แบบจักรพรรดิอะจักรพรรดิเยอะมากอะโหไปได้เลยนะเนี่ยจักรพรรดิเนี่ยแต่คำนวณจากตังค์แล้วคือมันไม่พอนะฮะถ้าจะดึงทั้งหมดก็ต้องขายอะไรที่เราตั้งใจไว้อะ ไม่ไปแล้วกันฮะดึงมาไว้ก่อนเฉยๆรอบนี้ครับเจอกับ assassin นะฮะไม่ไหวนะครับดีใจที่ไม่ไหวเราจะได้แพ้แล้วก็ได้สุ่มฟรีได้เงินอีก2 บาทด้วย ผมจะไป Yordle ต่อดีไหมเนี่ยคือตัวมันไม่มาเลยนะฮะ item ได้เลือกคู่2เดี๋ยวเอามาเป็นหมัดก็แล้วกันนะฮะไฮมิเจอร์เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าจะได้ไป Yordle หรือเปล่า ไฮเจอร์เมื่อกี้ได้มาเป็นธนูฮะนี่ก็มีธนูอยู่แล้วนะครับซิกเนี่ยมีธนูอยู่แล้วก็เลยไม่อยากให้มันซ้ำซ้อนฮะตอนนี้ Yordle มาแล้ว <laughs> โอเคว่าจะไม่ไป Yordle ก็ได้ไป Yordle ก็ได้ไปก็ไปอ่ะไป
This is gonna tickle.
แปลกที่ป๊อปปี้นี่มาช้ามากเลยนะฮะเดี๋ยวต้องเคลียร์ตัวละเก็บสะสม Yordle ฮะตอนนี้ผมมีสุ่มฟรีอยู่อันนึงนะครับแต่ยังไม่รู้จะขายอะไรดีกระสุนแฝดเหรอบอดี้การ์ดดีกว่าเอาอาคมมาเก็บไว้มาแล้วป๊อปปี้เป็น4 Yordle แล้วนะฮะเดี๋ยวเราขายนี่ละกันฮะเกรฟกะไว้หลายสายอยู่เหมือนกันครับแต่มันก็มี Yordle เนี่ยแหละฮะที่หยิบมาว่าจะเล่นครับตัว1 บาท 2 บาทกะว่าจะมาทำตัว3ดาวก็เลยเอาอักเมนนี่มานะฮะแพ้ต้นเกมไปรอบนี้ก็แพ้ไป มาครับได้เปิด Yordle แล้วนะฮะป๊อปปี้มายืนแทงหน้าได้แล้วตอนนี้มีเป็นทิศนามาในร้านค้าก็มาทิศนาตอนนี้2ตัวมาเยอะก็ดีอยู่ฮะแต่มาแบบกระจายกระจายกันโอเคป๊อปปี้ตัวซิงขึ้น2ดาวเดี๋ยวเราเคลียร์พวก sniper กระสุนแฝดทิ้งไปนะฮะซึ่งเราจะทำนักประดิษฐ์ก็ได้นะไฮมิเจอร์ก็นักประดิษฐ์ซิงก็นักประดิษฐ์เอสเรียลก็นักประดิษฐ์นะฮะ ถ้าช่องมันเหลือก็อาจจะเอาลงไปใช้แต่ถ้าช่องมันเต็มก็คงต้องจำใจขายทิ้งไปครับรอบนี้เจอกับนักประดิษฐ์ครับมีคนเล่นด้วย2ดาว2ตัวฮะเอสเรียล2ดาวซิง2ดาวฝั่งเรายืนไม่ไหวแพ้ไปดีใจจังเลย
I'll take back.
โอเคครับมาตัวฮะป๊อปปี้ขึ้น2ดาวโอเวกมาอย่างรวดเร็วไปก่อนละกันนะฮะอาคมขั้นหนึ่งบิดแข้งนี่ก็น่าเล่นนะได้บริการได้ชิ้นส่วนนะฮะตอนนี้ชิ้นส่วนเราได้คู่กับเอสเดียวเอ้าทิศนาฮะ2ดาวป๊อปปี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับผมขายบิดแข้งไปว่าจะเอาดอกเบี้ย30 บาทอะไรอย่างเงี้ยฮะได้3 บาทเดี๋ยวดูรอบนี้ครับถ้าไม่มีตังมาก็อาจจะขายซิงทิ้งไปเอาดอกเบี้ยนะฮะ ไม่ได้จัดตัวด้วยฮะมันตีกระจายอาจจะตายช้าหน่อยแล้วก็เรียบร้อยแนวหน้าตายไปเสี่ยงเหลือเกินนะฮะที่จะแพ้แต่ซิกนี่ก็ได้เป็นไททันนะฮะอาจจะพอยืนได้หน่อยอาจจะเก็บได้อีกตัวแต่คลิปจะเลือดเต็มนะฮะอุ้ยซิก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 อุ้ยอุ้ย ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยไหวดิ เกือบแพ้ ไม่ได้จัดตัวให้ตีตัวเดียวกันและไอเทมโอ้โหมีแต่ไอเทมแบบป้องกันทั้งนั้นเลยได้มาเป็นเสื้อฮะแล้วก็ผ้าคลุมครับส่วนซิงเมื่อกี้ฮะผมขายไปน่าจะขายช้าไปด้วยฮะไม่ได้ดอกเบี้ยฮะมัวแต่ลุ้นตัวที่มาตีครับตอนนี้ฮะเดี๋ยวขอสุ่มหาซิกให้3ดาวสักหน่อยก็แล้วกันครับโอ้เกรฟเอามาไว้ก่อนฮะจะได้เจอตัวซิกได้ง่ายขึ้นฮะแล้วก็เจอยอร์เดนอีก2ตัวฮะเป็นเวกกับป๊อปปี้ฮะอ่ะป๊อปปี้นี่ก็ตัว1 บาทฮะเอาขึ้น3ดาวช่วงนี้ได้ก็ดีฮะหลังๆจะได้ไม่ต้องลำบากนะฮะอ่ะลูลูฮะเริ่มจะเต็มไปด้วย Yordle แล้วครับป๊อปปี้ฮะ2ดาว2ตัว
Hot on the trail.
ทิศนาฮะมาอีกตัวฮะเต็มแล้วครับตอนนี้เต็มอ้าวซิกมาแล้วผมดันขายทิศนาทิ้งไป <laughs> ตาลายตาลายตอนแรกคิดว่าเคทลินยังไม่ขายแต่เคทลินเราขายไปซื้อทิศนามาแทนฮะมันก็เลยมึนๆรั่วๆไปหน่อยอะรอบนี้แพ้ไปฮะขอสุ่มก่อน มาให้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งฮะทิศนาซิกก็จะ3ดาวตอนนี้ต้องขายเอสเรียวทิ้งแล้วนะฮะในกระดาษนี้มีแต่ Yordle แล้วครับเต็มมากๆและก็ลงตัวที่5ได้ดีกว่าเอางั้นก็ลงไปลูลูก็ได้ฮะไปฮิว เดี๋ยว
By my calculations.
ทิศนาตัวนี้จะดึงยังไงดีสงสัยต้องขายลูลูทิ้งไปก่อนนะฮะเน้นตัวสำคัญสำคัญมาก่อนนะฮะขาดซิกตัวดึงขอซิกหน่อยไม่มาเป็นทิศนา2ดาว2ตัวเอ้าจะ3เหมือนกันนี่หว่า มั่วหมดแล้วผมไม่รู้จะเอาตัวอะไรลงไป <laughs> ขอสุ่มต่ออุ้ยไฮมิ เจอร์ฮะขึ้นเป็น2ดาวได้มาอีกช่องหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเก็บเงินสัก10บาทก็แล้วกันครับรอบนี้ฮะเจอกับ
By my calculations.
Academy ฮะกาเลน2ดาว2ตัวฮะเหมือนว่าจะสุ่มเหมือนกันหรือเปล่าเงินเก็บมีแค่20นะฮะอาจจะสุ่มหาขึ้น3ดาวเหมือนกันนะครับและแนวหน้าของเราในรอบนี้ครับเวกเราแตกพ่ายไปไหมขอแพ้หน่อยแล้วกันนะฮะยังไม่อยากชนะเลยขอซิกขึ้น3ดาวก่อนนะจะได้ประหยัดช่องครับแต่เหมือนว่าจะผิดหวังแล้วฮะกาเลนแตกไปเหลือซิกสุดท้ายซิก skill ไซล่าโอ้ ลูกนี้ลงตัว1ดาวไปดีกว่า <laughs> คือลงตัว2ดาวไปกะว่าให้พอเก็บได้บ้างนะฮะไม่ให้แพ้ยับขนาดนั้นนะมันจะได้แต้มลดน้อยลงครับอ่ะอักเมนฮะ Yordle ก็จะมีเป็นอาคมสร้างก่อไม่เอาแล้วมีแค่2ตัวมั้งอาคมผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่2แถวแนวหน้าก็คงไม่คุ้มงั้นเอานี่มาไปละกันฮะหุ่นครับมาล่อฮะคราวนี้ก็หมดปัญหาเรื่องบิดแคลงนะครับเอาไว้เข้ามุมไปเลยนะฮะเอาไว้เข้ามุม2ข้างเลยก็ได้แต่เดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้าสักอันหนึ่งดีกว่าและซิกเรา3ดาวแล้วนะฮะจาก Yordle ที่เด้งขึ้นมานะฮะเดี๋ยวเรา สุ่มหาป๊อปปี้ให้3 ก่อนที่จะขึ้นเลเวลแล้วกันนะฮะ
By my calculations.
This is gonna tickle.
ทิซาน่ามาอีก2ตัวจะ3ดาวแล้วนะฮะลูลูก็อีกตัวหนึ่งวันนี้ Yordle มาดีว่ะไม่มีคนเล่นเลยนะครับวันนี้ไม่มีคนใช้ Yordle เก็บเงินด้วยนะครับ มีแววว่าจะได้เห็นลอร์ด Yordle ฮะแล้วมีนีโคเฮลด้วยนะค่อนข้างที่จะดีเลยถ้าลอร์ด Yordle มามันขึ้น2ดาวได้ง่ายไงส่วนในรอบนี้ครับเรายังเวล5อยู่นะฮะพยายามสุ่มหาป๊อปปี้ฮะก็เก็บรอบแพ้ไปด้วยนะครับได้เงินจากอาร์คเมนด้วยนะฮะแพ้ก็2บาทได้สุ่มฟรีก็คุ้มอยู่แพ้ต่อไป
All in good time.
มาดูไอเทมกันครับไอเทมไม่เอาเอา Yordle ดีกว่า Yordle ที่ออกมาอุ้ยทิชาน่าขาดตัวสุดท้ายพอดีขึ้น3ดาวเอาละฮะตอนนี้เรามี3ดาว2ตัวฮะเดี๋ยวเอาป๊อปปี้ขึ้น3ดาวอีกตัวหนึ่งแล้วก็ยิงยาวได้เลยนะฮะหรือจะสุ่มหาลูลูก็ได้อะในช่วงเวล6
Let me get in there.
ป๊อปปี้มาอีกตัวฮะขาดอีกแค่2ตัวฮะสำหรับป๊อปปี้ก็มาสุ่มฟรีฮะจากการที่แพ้นะส่วนไอเทมครับยังไม่ใส่กันแล้วกันฮะเดี๋ยวปล่อยแพ้ไปก่อนลาซิเปอร์ก็น่าใช้ฮะหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นกุนซูให้ทิศนายิงเร็วก็ได้นะครับ ลูลูฮะมาอีกตัวฮะขาดอีก5ตัวผมหาป๊อปปี้นะครับป๊อปปี้2ตัวจะได้หลุดจากเลเวลนี้ฮะ 45% ฮะตอนนี้ให้เวกสักหน่อยแล้วกันฮะยืน ใส่แค่กันคริคงจะไม่มี damage อะไรมากมายฮะก็มาช่วยยืนครับแต่ก็เหมือนว่ายืนนานอยู่เหมือนกันนะฮะแนวหลังยิงค่อนข้างฟรีทิทนาก็โคตรฟรีเลยไหนจะมีหุ่นมาล่ออีกนะครับคาทาลิน่าก็ไปตีหุ่นพอสมควรโอเคชนะไปไม่ได้แพ้แล้ว
I can see.
มาอีกตัวครับป๊อปปี้ฮะไฮมิเจอร์ก็มาอีกตัว หนึ่ง
By my calculations,
ขอป๊อปปี้อีกตัวหนึ่งจะ3ดาวแล้วนะครับสุ่มเลยแล้วกันนะอ่ะ1บาทดึงมาตัวไม่ใช้และก็ไม่มีอุ้ยจันนาน่าใช้เหลือเกิน เดี๋ยวค่อยไปหาเอาข้างหน้ากันแล้วกันฮะรอบนี้ครับเจอกับนักประดิษฐ์ครับบิดแข้งดึงหุ่นไปครับก็โอเคฮะอย่างน้อยกันบิดแข้งได้นะครับแล้วก็แอสซินเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องเอาหุ่นเนี่ยมาวางดักไว้นะฮะทำให้หุ่นนี่น่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้ครับรอบนี้ครับเป็นยังไงบ้างฮะโดนล้วงเละเลยนะฮะมีทวิสมาล้วงแต่ก็เหมือนว่าเอสเรียลตีอยู่กับหุ่นพอสมควรครับชนะไปครับโอ้ เอ๊ะแปลกๆแล้ว ไม่ดิอย่าเป็นอย่างนี้ดิโอ้ยไม่ดีอย่าดีกำลังมาเลย ผมนั่งรอนานมากอะนานมากจน ออกดีป่ะวะแต่ถ้าออกเข้าไม่ได้ล่ะ มาสักทีดีวะ เน็ตเหรอหรือเซิร์ฟเวอร์หรือยังไงแต่ผมสลับหน้าจอไปดูพวก YouTube Facebook ก็ยังทำงานปกตินะไอ้มาสักทีป๊อปปี้3ดาวแล้วไอเทมยังไม่ได้เก็บเต็มไปหมดเลยตัวในร้านค้าไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะฮะรอบเมื่อกี้ก็เหมือนกับขาดไปรอบนึงเลยอ่ะ2รอบเลยอ่ะรอบ creep กับรอบตีคนนะฮะโอ้โหโคตร fail ฮะคือ Yordle ทุกรอบนี่แม่งโคตรมีความหมายเลยนะครับต้องสุ่มนะตอนนี้เก็บเงินได้30เฉยเลยฮะจากเมื่อกี้คือไม่มีตังค์อ่ะและไอเทมออกมาก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือมันมีแต่ไอเทมป้องกันทั้งนั้นเลยนะตอนรอบ creep นะฮะมีผ้าคลุมมาอีกอันหนึ่งมีเสื้อปะโอ้โหคือไอเทมเวกนี่คือครบแล้วนะฮะอ่ะทำ Sunfire Cape ให้ด้วยอ่ะส่วนไอเทมอันอื่นคนอื่นนี่คือโอ้โห Jewel Gauntlet อะ Jewel Gauntlet ไฮมิเจอร์เหรอหรือว่าเราจะเก็บดองไว้ให้นู่นเลย Master Lord Master Veigar จะมาหรือเปล่าวะเนี่ย จะหลุดอีกว่าเนี่ย รอบนี้ครับเจอกับบอดี้การ์ดครับมีเป็น assassin ฮะ assassin ขั้น2นะครับหุ่นไว้มุมไม่ช่วยอะไรเลยฮะหุ่นอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงกลางด้านในฮะเหมือนว่าต้องย้ายมาด้านนอกแล้วมั้งเอามารับ assassin นะฮะตรงนี้ไหวว่ะมี burn มีกัน cri และก็กันเวทนะฮะ ชนะ มาดูไอเทมกันฮะไอเทมผมว่าผมจะหยิบมาให้ทิศนานะครับก็เป็นหมัดอีกสักอันหนึ่งมาอันนั้นให้เป็น Jewel Gauntlet นะฮะอันนี้อาจจะทำให้ทิศนาก็จะเป็น Last Whisper นะครับแต่มันติดตรงที่ว่ามันจะยิงไม่เร็วฮะได้เจาะเกราะก็จริงไม่รู้คุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ลูลูครับขาดอีก2ตัวฮะเจอช่วงเวล6ครับเนี่ยแหละฮะ 40% มาลองดูกันครับเดี๋ยวเอาหุ่นมาไว้ด้านนอกก็แล้วกันนะฮะ จัดคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้แหละครับเอาไฮมิเจอร์ออกไปไว้นู่นเลยฮะไกลที่สุดเลยฮะเป็นตัวล่อครับรอบนี้ฮะเจอกับเสริมแกร่งฮะกันเวทมาแล้วนะฮะท้ายเกมไม่รู้ว่าจะเจอกี่ขั้นนะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันฮะส่วนในรอบนี้ครับ3ดาวเรามี3ตัวก็โอเคฮะพอยืนได้หน่อยได้ Sunfire Cape ฮะลดฮิวด้วยนะครับทำให้ฮิวไม่ค่อยจะขึ้นนะฮะ damage หลักอาจจะอยู่ที่ทิซาน่านั่นแหละครับต้องทำเป็นพวกไอเทมเจาะเกราะไอเทมยิงเร็วอะไรประมาณนี้ฮะ ไออักเมนอาคมสร้างโล่นี่มา2รอบแล้วนะครับ <laughs> มันอยากให้ผมหยิบแหละแต่ผมไม่หยิบผมจะเอา sniper ได้มาเป็นสัญลักษณ์นะฮะแล้วก็อาจจะเก็บดองๆไว้ให้ไฮมิเจอร์ก็ได้หรือถ้าลอร์ดยอร์เดนมาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับตอนนี้ฮะลูลูเราขาดอีกตัวหนึ่งครับจะ3ดาวนะลงเวลก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวใกล้ๆจะอัพค่อยสุ่ม เปลี่ยนใจละสุ่มเลยดีกว่าจะได้จบๆครับอ่ะไฮมิเจอร์ฮะ2ดาว2ตัวขาดลูลูอีกตัวหนึ่งลูลูไม่มาไม่มีเหรอโอ้ยสักหน่อยมา ไม่มีครับไม่มีตัวสุดท้ายมันยากจังว่าเอาไฮมิเจอร์มาอีกตัวหนึ่งไอ้นี่ก็จะ3ดาวเหมือนกันฮะขาดอีก2ตัวรอบนี้ครับเจอกับ Academy ฮะมีเป็น assassin ของเขิงไม่เก็บสงสัยไอตอนที่หลุดเนี่ยมันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะฮะหลุดช่วงเดียวกันกับผมแน่ๆเลยแล้วก็เข้าไม่ได้นะหรือไม่เข้าแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ของเขิงไม่เก็บเหมือนผมในตอนนั้นเลยนะฮะแน่นอนเลยเป็นที่เซิร์ฟเวอร์แน่นอนเลยเราไม่โทษเต็ดเราเราโทษเซิร์ฟเวอร์ โอเคครับลูลู3ดาวหมดช่วงเลเวล6แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันที่เวล7เวล8หาไฮวิเจอร์หาเวกครับให้3ดาวนะฮะในช่วงนั้นจะเจอ 35% ลองดูไอเทมกันหน่อยฮะไอเทมคุ้มที่จะทำให้ทิศนาหรือไม่นะฮะถ้าได้เป็นธนูอีกสักอันหนึ่งก็จะทำแต่ไม่มีเอ้าโหนีโคเฮลอะเอาว่าแล้วก็ได้น้ำตามาด้วยฮะซึ่งจากไอเทมที่กองไว้ตอนนี้เนี่ยผมว่า Jewel Gauntlet Hand of Justice ใส่เป็น Sniper แล้วก็ให้ Veigar ได้เลยครบเซตแล้วฮะเหลือแต่ Veigar ฮะตอนนี้ก็ได้แต่รอเวลาฮะให้ไฮมิเจอร์ขึ้น3ดาวเวกขึ้น3ดาวแล้วก็รอ Veigar มาสักตัวหนึ่งเอาขึ้น2ดาวได้เลย รอบนี้ครับเจอกับกลายพันธุ์ฮะมีเป็น2แสงนะครับทาลิก3ดาวโชแกตตัวใหญ่มากฮะตัวแบบมีกันเวทด้วยนะฮะน่าจะฆ่าโชแกตยากอ่ะมี Sunfire Cape และเลือดแบบจำนวนมากเลยฮะโคตรเยอะเลยซึ่งในตอนนี้แทงอยู่ครับเวกเรายังแทงอยู่ฮะมีเจนนาช่วยฮิวนะครับเวกเราก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะมีการคริมีการเวทก็พอแทงได้นานอยู่และก็ชนะไปในรอบนี้ครับ รอบนี้มีเป็นจิงมาครับน่าจะไม่ได้ใช้ฮะชิ้นส่วนผมว่าใช้เจนาดีกว่าได้ทั้งเสริมแกร่งทั้งชิ้นส่วนนะฮะได้ฮิวด้วย เดี๋ยวขอเก็บเงินนะครับไปสุ่มเอาตอนเวล8ละกันนะฮะเผื่อว่าถ้าได้ลอร์ดยอร์เดนฮะจะได้ลงไปได้ครับรอบนี้ฮะเจอกับองค์กรครับมีเป็น assassin ครับมันลวงครับเข้ามาไม่ถึงตัวคริสฮาน่านะฮะได้ยิงฟรีอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ตอนนี้ฮะฮิวแล้วฮะแจนนาพัดออกไปนิดหนึ่งฝั่งเราก็เจ็บนะฮะเจ็บตรงที่ว่า skill ของเอ็กโคฮะทำ damage ค่อนข้างดีเลยฮะมันเป็นกลุ่มอะแต่ก็ชนะได้ฮะ ตัวที่ออกมาในรอบนี้ครับเวกครับแหม่3ดาวให้หน่อยก็ไม่ได้นะไฮวิเจอร์ รอบนี้ครับเราเจอกับเสริมแกร่งนะฮะมีเป็นส่องแสงชิ้นส่วนและก็ผู้ส่งภูมินะเป็นทีมที่น่าจะโละมาจากทหารรับจ้างฮะก่อนหน้านี้นี่เหมือนว่าจะมีทหารรับจ้างอยู่แก๊งแพง2ดาวฮะไอเทมยังมีอยู่เลยครับตอนนี้ฮะโอ้โหโดน skill หมู่แบบรัวๆจันนาฮะพัดออกไปนิดหน่อยฮะแล้วก็ฮิวเพื่อนมายื้อชีวิตมาได้อีกนิดนึงครับทิศนาเรายังฟรีอยู่ฮะแต่ไม่มีไอเทมฮะน่าจะเอาไอเทมให้ทิศนาไปแต่ตอนนี้เนี่ยคือเก็บไว้ให้ลอร์ดยอร์เดนทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจจะโผล่มาเมื่อไหร่ฮะทนกันต่อไปแต้มเรายังพอมีเยอะอยู่ฮะ51แต้ม เดี๋ยวหาไอเทมให้ตัวแบกของเรา <laughs> ไม่มีเลยไอเทมดีๆไม่ค่อยมีเลยนะครับว่าจะให้ทิศนาสักหน่อยมีแค่ตีกระจายงั้นเดี๋ยวเอาไอเทม support กันแล้วกันนะครับเป็น Frozen Heart ครับทำ slow รอบตัวนะมี assassin ด้วยนะฮะเมื่อกี้ก็เหมือนว่าจะหนักหน่วงอยู่ ทำให้ศัตรู slow ไปก็ skill ออกช้าลงนะครับตอนนี้เวกขึ้นมาเป็น2ดาว2ตัวยูมิมาตัวนึงฮะเอาลงมาตัวต่อไปก็ได้ครับหรือว่าจะทำเป็นผู้ทรงภูมิขั้น2ก็ได้ ผมไป8เลยแล้วกันนะฮะ จะลงยูมิลงไป เข้าไปไม่ถึงตัวทิสนาอ่ะงั้นดึงมาไว้ข้างไฮเมเจอร์ก็ได้ฮะส่วน Frozen Heart ครับกะว่าจะเอาให้ป๊อปปี้ฮะเพราะป๊อปปี้ตีใกล้นะจะได้เดินไปหาศัตรูได้หรือว่าจะให้ ลูลูให้เจนาก็ได้รอศัตรูเดินเข้ามาได้ mana เริ่มต้นด้วยได้ถึกขึ้นอีกนิดหนึ่งฮะลองดูครับรอบนี้ฮะเจอกับนักประดิษฐ์ครับมีเป็นเจสฮะเจสตีไกลนะ buff ให้ตัวแนวหลังฮะฝั่งเขาครับบิดแคลงออกมาไม่ได้ฮะอยู่ในมุมนู่นเลยนะครับสงสัยเอามาเน้น skill อย่างเดียวแต่ mana ตอนนี้ไม่ขึ้นฮะไม่โดนโจมตีไม่ได้ตีด้วยนะฝั่งเราครับยืนไหวอยู่ฮะแล้วดูยูมิฮะยูมิสร้างเกราะให้กับหุ่นครับผมว่ายูมิ <laughs> ไม่เหมาะแล้วแหละหุ่นมันก็ยืนเฉยๆอยู่งั้นก็ยังจะไปสร้างเกราะให้มันนะฮะโอเคมันสร้างเกราะให้ตัวที่มี HP น้อยสุดฮะซึ่งก็เป็นหุ่นแหละพอดันไปได้ครับเรียบร้อยฮะชนะไปในรอบนี้ครับ ได้เวกมาอีกตัวฮะคือขาดอย่างละ2ตัวอ่ะเดี๋ยวสุ่มกันสักหน่อยแล้วกันนะครับที่1ยังมีแต้มเยอะอยู่ผมว่าวันนี้น่าจะได้เห็นลอร์ดยอร์เดนนะฮะอย่างน้อยเนี่ยเราต้อง4รอบครับถ้าสุ่มไม่เจอเลยได้แล้วตัวหนึ่ง มีเจสมาฮะเจสเอาไปแทนยูมิดีไหม <laughs> น่าจะได้เรื่องกว่าเอาไว้แนวหน้าก็ได้เจาะเกราะเอาไว้แนวหลังก็อ่ะให้ทิสนายิงเร็วนะฮะลองดูกัน ทีมนี้ฮะโชแกต3ดาวและดูเลือดครับยังกระบาโค้ดฮะ3ดาว3ตัวฮะทาลิกและก็มาซาฮาด้วยนะครับมีเป็นมะฮือมาลองดูนะครับไหวไม่ไหวฮะเรามี Sunfire Cape ครับช่วย burn เป็นเปอร์เซ็นต์ max HP เลือดนะฮะก็อย่างที่เห็นฮะได้170 170เป็น True Damage ครับใส่โชแกตนะฮะทางขวาก็มีด็อกเตอร์มุนโดครับไฮเมเจอร์เก็บไปโอเคครับเราแทงไหวนะฮะนี่ขนาดยังไม่มีลอร์ดจอร์เดนนะครับชนะไปครับ โอ้โห item มังกรซ้ำอ่ะมีแล้วอ่ะ Frozen Heart เอามาทำไมเยอะแยะ มันใส่ซ้อนทับกันไม่ได้ฮะต้องใส่ให้2ตัวแทนนะฮะอ่ะให้ป๊อปปี้ไปครับตัวหนึ่งเดินเข้าไปใกล้ตัวหนึ่งก็ยืนอยู่กับที่ฮะอ่ะมาสุ่มกันครับ เสร็จไป1ตัวครับเวกขึ้น3ดาวครับขาดไฮมิเจอร์นะฮะอยากให้ขึ้นตอนนี้เลยรอบต่อไปจะได้มีเป็นลอร์ดยอร์เดนขึ้นมานะฮะ เสร็จสิ้นภารกิจฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอรอบต่อไปครับเราจะเอาลอร์ดยอร์เดนลงไปแทนยูมินะฮะ เอายูมิลงไปครับอย่างน้อยฮะมันยังสร้างเกราะให้ครับผมว่าเจสไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยได้ความเร็วขึ้นมาแต่ไม่ได้ damage ฮะนอกจากไปไวหน้าฮะรอบนี้ครับเจอกับองค์กร assassin ฮะชาโค3ดาวยูมิ stun หมู่ไปครับเนี่ยแหละครับที่ต้องการฮะต้องการ stun หมู่ครับชาโคเขา3ดาวแล้วนะฮะตีกระจายเจาะเกราะด้วยครับโอ้โหเกือบ จะนะฮะมาเป็น2ดาวครับและก็มาสักทีฮะลอร์ดยอร์เดนได้เห็นกับเขาสักที ไอเทมจัดเต็มเลยนะครับ Hand of Justice Jewel Gauntlet ฮะทำขึ้น 2 ดาวไปเลยนะครับ มี Sniper ด้วยฮะ Sniper นี่ก็ได้ damage เพิ่มเติมนะฮะ ยิ่งอยู่ไกลศัตรูก็ยิ่งได้ damage แรง มาลองดูฮะ รอบนี้ฮะเจอกับนักประดิษฐ์ครับ มานาอาจจะช้าหน่อยนะฮะต้องรอกันหน่อยนะ มีผู้ทรงภูมิขั้นหนึ่งฮะก็มาช่วยเด้งหน่อยหนึ่งแล้วก็มาแล้วฮะ skill ของลอร์ด Yordle ครับ Veigar ฮะยิ่งอยู่ไกลก็ยิ่งแรงครับ จะได้ถึง 3 ดาวหรือไม่ฮะก็โหอย่างน้อยคือ 6 รอบเลยนะครับ 50 กว่าแต้มฮะคิดว่าอาจจะไม่ได้เห็นถ้าไม่มีนิโคเฮลช่วยอีกอะ โอเคครับจัดตัวกันใหม่ฮะเหมือนว่าไม่มีคนดึงแล้วนะครับก็เลยจัดหุ่นเนี่ยไปไว้ด้านหน้าแทนฮะรอบนี้ฮะเจอกับกลายพันธุ์ครับก็ทีมสุดท้ายแล้วนะฮะมีจริงครับมาล้วงฮะตอนนี้บินขึ้นไปและลงมาตรงกลางครับเรามีเป็น Hand of Justice ครับลอร์ด Yordle ดูดเลือดได้อยู่นะฮะลุมตีโชแกตครับโชแกตอย่างถึกเลยฮะดูเดี๋ยวลงไปหลายดอกนี่ยังไม่ตายสักทีโอ้โหโคตรถึกอะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะคือไอเทมโคตรฟูแต่เดี๋ยวเอาไอเทมมาเจาะเกราะเวทสักหน่อยครับก็เป็น Statikk Shiv ครับพอยิงสายฟ้าออกไปเนี่ยมันจะลดต้านเวท 50% นะฮะก็ทำให้ลอร์ด Yordle เนี่ยอาจจะดีขึ้น โอเคครับได้มาอีกตัวหนึ่งตอนนี้คือสุ่มยังไงก็ไม่เจอ <laughs> ได้แต่รอเวลาฮะคือตั้ง4รอบอะ ผมเอาให้ทริสนาไปแล้วกันนะครับให้ทริสนามีของซะบ้างฮะมาลองดูนะครับโอ้โหโดนตันไป skill ยังไม่ออกครับออกช้าไปหน่อยแล้วก็มาแล้วฮะได้ทริสนาฮะยิงสายฟ้าไปลดต้านเวทครับเอามาแก้ Dragon Claw ได้นิดหน่อยนะฮะจากปกติยิงโชแกตดี100 200ฮะตอนนี้ก็ขึ้น200บ้าง400บ้างนะ500ก็มีโอ้โห ใช้ได้อยู่ ผมเอาไป2ดาว2ตัวลงไปเลยได้ไหม <laughs> ไปแทนจันนาก็ได้นะฮะแต่เราจะเสียต้านเวทไปเสียชิ้นส่วนไปนะฮะเอ้าจบแล้วโอเคครับยอมแพ้แล้วนะฮะแม้ว่าวันนี้จะหลุดบ่อยครับหลุด2รอบเลยไม่รู้ว่าเป็นที่เซิร์ฟเป็นที่เน็ตแต่ก็โอเคฮะดูกันมาลอร์ด Yordle ก็มาฮะน่าจะไม่มีคนเล่นด้วยนะวันนี้ก็เลยโอเคอยู่ปั้นขึ้นอยู่นะครับอ่ะวันนี้ฮะอยู่กันกับลอร์ด Yordle Veigar ฮะสาย Sniper Sniper ก็ช่วยในเรื่องของเพิ่มระยะและก็ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับขั้นแรกก็ 8% นะได้ทั้งเวทได้ทั้งกายภาพนะฮะเพิ่มขึ้นหมดเลยใส่เป็น Jewel Gauntlet ฮะให้ skill เนี่ยมีโอกาสติด critical นะฮะแล้วก็ Hand of Justice นะได้ damage เพิ่มเติมอีกกับดูดเลือดอีกนิดหน่อยนะฮะตาม damage ที่เราสร้างได้นั่นแหละอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ